สวัสดีจ้านักเรียน ครูชื่อนิรรัตน์ อจลพลนะจ๊ะ ครูรับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เรายังอยู่กันเรื่องเดิมเนาะ การร้อยเรียงถ้อยคำนะจ๊ะ ยังอยู่กันที่เรื่องเดิม ทีนี้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย เราดูเป็นประโยคใช่ไหม เป็นประโยคประโยคไป แต่ทีนี้วันนี้เนี่ย เราลองมาดูซิว่า ถ้ามันมีประโยคมากๆจนกลายเป็นกลุ่มประโยค เป็นข้อความขึ้นมาเนี่ย เราจะมีวิธีร้อยเรียงอย่างไรนะจ๊ะ ทีนี้ย้ำเลยนะว่าถ้านักเรียนจะร้อยเรียงประโยคให้เข้าด้วยกันเนี่ย หลักสำคัญก็คือนักเรียนจะต้องดูว่าเนื้อความและถ้อยคำในประโยคเนี่ยเกี่ยวข้องต่อเนื่องกันไหม ย้ำว่าทั้งเนื้อความและถ้อยคำจะต้องเกี่ยวข้องต่อเนื่องกันนะจ๊ะ เนื้อความเนี่ยนักเรียนจะต้องเรียงให้ไปตามลำดับ แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือที่เราเรียกว่ามีเอกภาพ อ่ะทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเราดูถ้อยคำที่มันกลายเป็นกลุ่มประโยคขึ้นมาเนี่ยเราจะมีวิธีร้อยเรียงอย่างไรบ้าง หลักๆก็จะมีอยู่สี่วิธีนะจ๊ะ ก็จะมีการเชื่อม การซ้ำ การละ และการแทนได้ไหมลองดูสั้นๆเองอ่ะทวนมา การร้อยเรียงกลุ่มประโยคมีกี่วิธีนะสี่วิธี มีอะไรบ้างมี การเชื่อม การซ้ำ การละ และการแทนเก่งมากเห็นไหมไม่ยากหรอกอ่ะทีนี้แต่ละวิธีคืออย่างไรทำได้อย่างไรบ้างมาดูกันนะจ๊ะการเชื่อมประโยคชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนักเรียนคือการเชื่อมเพราะฉะนั้นมันก็คือการนำประโยคอะมาเชื่อมกันให้ต่อเนื่องกันโดยที่นักเรียนอาจจะใช้คำเชื่อมหรือว่าคำสันธานเพียงแค่คำเดียวหรือนักเรียนอาจจะใช้กลุ่มคำเชื่อมหรือที่เรียกว่าสันธานวลีเชื่อมระหว่างประโยคก็ได้แล้วแต่เลยเพื่อให้ข้อความนั้นๆเนี่ยต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะจ๊ะอ่ะลองดูตัวอย่างการหุงต้มตามปกติทำให้เนื้อไก่สุกทั่วถึงได้ อย่างไรก็ตามการใช้อุณหภูมิไม่เหมาะสมอาจทำให้ไก่ไม่สุกได้ เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมว่า ข้อความนี้ มีคำเชื่อมก็คือคำว่าอย่างไรก็ตามอ๋ออันนี้เป็น สันธานวลีนะเป็นกลุ่มคำเชื่อมและเพราะว่ามากกว่าหนึ่งคำนะจ๊ะอย่างไรก็ตามเชื่อมทำให้ประโยคแรกกับประโยคหลังเนี่ยร้อยเรียงกันได้นะ อ่ะทีนี้สันธานบางคำหรือสันธานวลีบางวลีเนี่ย มันก็บ่งเนื้อความที่ไม่เหมือนกันหมายความว่าเมื่อเราเลือกใช้สันธานบางคำหรือสันธานวลีบางวลีแล้วเนี่ยทำให้ประโยคหน้ากับประโยคหลังเนี่ยมันสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆมีอะไรบ้างสันธานบางคำหรือสันธานวลีบางวลีเนี่ยพอเราใช้เชื่อมแล้วทำให้เนื้อความประโยคหน้ากับประโยคหลังเนี่ยคล้อยตามกัน นะฮะสันธานเหล่านั้นก็เช่นและ ทั้ง อีกประการหนึ่ง นะจ๊ะ อ่ะบางทีเนื้อความแย้งกันเอง ก็จะมีเช่นแต่ ทว่า แหม บางทีเนื้อความก็ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สันธานที่ใช้ก็เช่นหรือหรือไม่ก็ นะเป็นเหตุเป็นผลกันมีเยอะเลยเช่นจึง เลยจนกระทั่ง เกี่ยวข้องกันทางเวลาเช่น แล้ว และแล้ว ต่อจากนั้น และเกี่ยวข้องกันในแง่ที่เป็นเงื่อนไข เช่น ถ้า ละละละแล้ว หากว่า เมื่อ ละละละก็ นักเรียนระวังให้ดีนะ เครื่องหมายวรรคตอนนี้สามจุดเรียงกันเนี่ยเราเรียกว่าไข่ปลาเวลาที่หนูอ่านหนูอย่าเผลออ่านว่าจุดจุดจุดนะไม่ใช่ถ้าจุดจุดจุดแล้วอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะหนูต้องอ่านว่าละละละนะเอาใหม่นะถ้าเป็นสันธานที่แสดงความเกี่ยวข้องในแง่ของลักษณะที่เป็นเงื่อนไข นะจ๊ะก็จะมีอะไรบ้างเช่นถ้าละละละแล้วดีมากหากว่าหรือ เมื่อละละละก็อ่ะดีมากนะเอาทีนี้ลองมาดูตัวอย่างแล้วไหนบอกครูซิว่าสันธานที่เขาใช้เนี่ยมันทำให้เนื้อความประโยคหน้ากับประโยคหลังเนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะนักเรียนลองดูประโยคแรกประโยคก พ่อค้าตัดสินใจเลิกกิจการและย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างจังหวัด เห็นไหมสันธานที่ใช้เชื่อมคือคำว่าและ เนื้อความของประโยคแรกกับประโยคหลังหากใช้สันธานคำว่าและเชื่อมเนื้อความมันจะเป็นอย่างไร คล้อยต่างกันใช่ไหมเนื้อความมันไปด้วยกันนะจ๊ะประโยคขอ ตำรวจรู้ตัวผู้กระทำผิดแล้วแต่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอ คำสันธานที่ใช้เชื่อมคือคำว่า แต่แต่ถูกต้องนะเนื้อความเหมือนกับประโยคกอไหม ไม่เหมือนประโยคกอเนี่ยคล้อยตามกันแต่ประโยคขอเป็นยังไงเนื้อความมัน แย้งกันเห็นไหมมันแย้งกันถ้ามันจะคล้อยตามก็ต้องบอกว่าหลักฐานเพียงพอแต่นี่หลักฐานไม่เพียงพอนำสันธานมาเชื่อมคำว่าแต่ก็เลยทำให้เนื้อความมันแย้งกันนะจ๊ะ ต่อมาประโยคคอ ฉันมักไปว่ายน้ำในสระใกล้ๆบ้าน หรือไม่ก็ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ เห็นไหมคือถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำใกล้ๆบ้าน ก็จะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ลักษณะเนี้ยเนื้อความมันทำไมเป็นแบบให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ้าวแล้วสันธานสันธานอยู่ไหนเจอสันธานไหมคำว่าหรือไม่ก็เห็นไหมนะคือจะหรือหรือไม่ก็เนี่ยทำให้เนื้อความของประโยคหน้าและประโยคหลังเนี่ยเป็นลักษณะที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าประโยคงอ เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ สุขภาพจึงทรุดโทรม เห็นไหมเจอสันธานไหมสันธานคำว่าจึงแต่ทีนี้นักเรียนลองสังเกตนะเวลาเราจะใช้สันธานคำว่าจึงเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้วางไว้หน้าประโยคหลังบางครั้งเราก็ทำแบบประโยคงอเนี่ยก็คือแทรกไว้ในประโยคหลังอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ สุขภาพจึงทรุดโทรมประโยคนี้เนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกันอันนักเรียนตอบได้ไหม ว่าประโยคหน้าเป็นเหตุหรือเป็นผล ได้ไหม ประโยคหน้าเป็น ใช่ประโยคหน้าเป็นเหตุนะจ๊ะเหตุก็คือเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำผลลัพธ์ที่ได้งานอาจจะสำเร็จนะแต่สุขภาพเขาทรุดโทรมเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกัน บางคนยิ่งช่วงใกล้สอบเนี่ยโอ้โหอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนหามรุ่งหามค่ำดูแลสุขภาพบ้างนะจ๊ะประโยคจอจาน เขาอ่านรายงานสักครู่หนึ่งแล้วจึงเดินออกไปจากห้อง ดูดีๆนะ เขาอ่านรายงานสักครู่หนึ่ง แล้วจึงเดินออกไปจากห้อง คำสันธานที่ใช้คือคำว่า แล้วจึงแล้วจึงทีนี้เนื้อความของประโยคจอเนี่ยถ้าเรามองผิวเผิน เราอาจสับสนกับประโยคแบบกอได้ก็คือหลายคนอาจจะเอ๊ะ มันไม่ได้คล้อยตามเหรอประโยคนี้มันก็ดูไปด้วยกันนะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าประโยคจอเนี่ยความสัมพันธ์ของมันเกี่ยวข้องกันในแง่ของเวลา เห็นไหมเขาอ่านรายงานสักครู่หนึ่ง แล้วจึงเดินออกไปจากห้องก็คือต่อจากนั้นนะเวลาที่ถัดไปเนี่ยเขาทำอะไรต่อนะเพราะฉะนั้นถ้าใช้สันธานแล้วจึงเนี่ยเนื้อความของประโยคแรกกับประโยคหลังจะเป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกันในทางเวลานะจ๊ะสุดท้ายประโยคฉอ ถ้า ถ้าเราพยายามอย่างแท้จริง เราต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เห็นไหมถ้าอยากประสบความสำเร็จไหมทุกคนอยากประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรเราต้องพยายามอย่างแท้จริงเห็นไหมสันธานในประโยคนี้ชัดเจนมากโผล่มาคำแรกเลยคำต้นเลยคือคำว่าถ้า ถ้าเราพยายามอย่างเต็มที่เราต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนักเรียนเห็นไหมว่าเนื้อความของประโยคแรกกับประโยคหลังเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันในลักษณะที่เป็นเงื่อนไข คือถ้าคุณทำแบบนี้ได้ ผลแบบนั้นจะตามมาแน่นอนในกรณีนี้ก็คือถ้าหนูพยายามอย่างแท้จริงหนูจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนใช่ไหมเช่นถ้าหนูตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนตั้งใจทำการบ้านผลคะแนนสอบของหนูก็จะต้องออกมาดีอย่างแน่นอนนะนี่ก็คือการเชื่อมนะจ๊ะ ต่อไปการซ้ำ ชื่อมันก็ชัดเจนอยู่แล้วซ้ำไม่ได้ยากเลยใช่ไหมมันคือการอ้างถึงข้อความที่มาข้างหน้าโดยซ้ำคำคำเดิมก็ได้ หรืออาจจะซ้ำวลีวลีเดิมก็ได้ลองดูนะนักเรียนยกมือไหว้ครู แล้วพูดกับครูว่า ผมนำการบ้านมาส่งครับเห็นไหม นักเรียนยกมือไหว้ครู แล้วพูดกับครูว่า ผมนำการบ้านมาส่งครับ คำที่ซ้ำกันในข้อความนี้คือคำว่า ครู เห็นไหมประโยคแรกมีคำว่าครูก็คือหลังยกมือไหว้ประโยคที่สองก็มีคำว่าครูก็คือหลังพูดกับ ลักษณะนี้คือการซ้ำนะจ๊ะทีนี้ กรณีที่มีคำซ้ำแบบนี้ คำที่ซ้ำเนี่ยอาจจะมีคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ นะนี้นั้นโน้นนี่นั่นโน้นมาขยายได้เพื่อชี้เฉพาะว่าเป็นสิ่งที่กล่าวถึงไปแล้วทีนี้คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะเนี่ยอาหนูอาจจะไม่คุ้น น่าจะคุ้นชื่อเดิมมากกว่าชื่อของอที่ในในตำราไวยากรณ์ที่เราเคยเรียนกันมานะ ในวงเล็บน่ะ อะไรวิเศษ อ่านว่าอะไร คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะตำราไวยากรณ์บางเล่ม ที่นักเรียนน่าจะเคยเรียนมา เราเรียกว่า นิอะไร อ่านดีๆนะใครยังอ่านนิยมะวิเศษเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะต้องอ่านว่านิยมมะวิเศษนะจ๊ะต้องอ่านว่านิยมมะวิเศษ นี้นั้นโน้นหรือนี่นั่นโน้นอ่ะลองดูตัวอย่างนะแกงมัสมั่นออกพูดแล้วหิว เป็นอาหารที่ฉันโปรดปราน ไม่แปลกใจเลยที่ชาวต่างชาติก็ชื่นชอบแกงมัสมั่นนี้ เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมว่า เราซ้ำคำว่าแกงมัสมั่นเนี่ยสองครั้งครั้งที่สองที่เราซ้ำ เรานำคำว่านี้ซึ่งเป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะเนี่ยมาใช้ขยายแบบนี้ก็คือพอซ้ำแล้วเนี่ยนำ คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะมาขยายได้ แต่แต่ ถ้าคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ หนูนำไปขยายคำในประโยคหน้าแล้วนะ นำไปขยายคำในประโยคหน้านะ คำที่อยู่ในประโยคหลังคำนั้นน่ะ ก็จะไม่มีคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะมาขยายอีก ดูเรื่องไหม อ่ะ ลองดูตัวอย่างนะ เขาคนนี้ฉันรักมาก ฉันหวังว่าเขาจะรักฉันด้วยเช่นกัน เห็นไหมนักเรียนเห็นไหม คำว่าเขา เป็นคำที่เรากล่าวซ้ำ คำว่าฉันก็เป็นคำที่เรากล่าวซ้ำ แต่ทีนี้ให้สังเกตคำว่าเขา คำว่าเขาเนี่ยเรามีคำว่านี้ ตามหลังคำลักษณะนามคนเพื่อมาขยายคำว่าเขา ทีนี้คำว่านี้เนี่ยเป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนักเรียนเห็นไหม เรานำมาขยายคำในประโยคหน้าแล้ว ประโยคหลังเมื่อมีคำว่าเขาซ้ำเราก็ไม่นำคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะมาขยายอีก เห็นไหมเข้าใจขึ้นนะ ต่อไปคำที่ขยายคำที่ซ้ำกัน นอกจากคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ บางครั้งเราอาจจะนำคำอื่นมาขยายก็ได้ อาจจะนำคำลักษณะนาม นักเรียนดูดีๆนะคำว่าลักษณะนามมีสระอะไหม ไม่มี อย่าเผลอเขียนนะ หรือไม่งั้นหนูอาจจะนำคำวิเศษบอกลำดับที่ หรือที่ตำราไวยากรณ์บางเล่มเรียกว่าประมาณวิเศษมาขยายก็ได้นะจ๊ะ เลือกเอา เช่น สำนวนไทยในบทละครนอก เรื่องชัยเชษฐ์ มีทั้งสำนวนที่ยังคงใช้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน และสำนวนที่คนปัจจุบันไม่สู้จะรู้จักกันแล้ว สำนวนส่วนใหญ่เป็นสำนวนประเภทแรก เห็นไหมคำไหนที่เรากล่าวซ้ำกัน คำว่าสำนวน นักเรียนเห็นไหมเราพูดสำนวนเนี่ยซ้ำกัน แต่ว่าในข้อความนี้เราไม่ใช้คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะมาขยาย แต่เราเลือกคำวิเศษบอกลำดับที่ คือคำว่าประเภทแรก นักเรียนเห็นไหมเรานำคำว่าประเภทแรกมาขยายสำนวน นะจ๊ะ อย่างนี้ก็ได้นะ นี่คือการซ้ำ ต่อมากันละ อ่ะ ถามว่ากันละคืออะไร คำมันก็บ่งอยู่แล้วเช่นเดียวกันก็คือละ ละก็คือละไว้ในฐานที่เข้าใจ หรือตัดข้อความที่ผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วอะออกไป เพราะเวลาที่เราพูดในชีวิตประจำวันเนี่ย เราไม่พูดยาวหรอกใช่ไหมเราก็มักจะพูดสั้นๆ คำไหนที่เรากับผู้ฟังรู้กันอยู่แล้ว ก็จะละไว้ เช่น นักเรียนดูประโยคนี้นะ เห็นพวงกุญแจของฉันไหม หาเท่าไหร่ ก็ไม่เจออ่ะเครื่องหมายนี้คือทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็คือเครื่องหมายเซตว่างนะจ๊ะ กรณีภาษาศาสตร์เนี่ยในทางภาษาเนี่ยเรานำมาใช้แทนคำที่ถูกละไปนะ ประโยคนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพูดให้เต็มๆไม่ละนะเราก็บอกได้ว่า เห็นพวงกุญแจของฉันไหมหาพวงกุญแจเท่าไหร่ก็ไม่เจอพวงกุญแจเห็นไหมแต่ว่าในชีวิตจริงอะไม่มีใครพูดแบบนี้หรอกไม่ไหวคนฟังก็เหนื่อยคนพูดก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นเราก็ละคำว่าพวงกุญแจไว้ในฐานที่เข้าใจทันนะต่อมาการแทน การแทน การแทนก็คือการนำคำ ที่ใช้แทนคำหรือข้อความอื่นมาแทนคำ วลีหรือประโยคที่มาข้างหน้า ก็คือแทนจริงๆเช่น เสาร์อาทิตย์นี้ลูกเอาหลานมาฝากฉันก็วุ่นกับเจ้าตัวยุ่งจนไม่ได้ทำอะไร นักเรียนเห็นไหมแทนที่คนเขียนเนี่ยจะซ้ำคำว่าหลาน หรือละคำว่าหลาน เขาก็เลือกใช้วิธีแทนนำคำที่หมายถึงหลานนะมาแทนทีนี้อย่างกรณีประโยคนี้คนเขียนเนี่ยเลือก นำกลุ่มคำเจ้าตัวยุ่งมาแทนคำว่าหลานกลุ่มคำคำนี้มันสื่อนัยยะอะไรบางอย่างได้ถูกไหมแสดงว่าหลานเนี่ยโอ้ต้องสนใช้ย่อยเลยถึงบอกว่าเจ้าตัวยุ่งแบบนี้นี่คือลักษณะของการแทนนักเรียนลองกลับไปดูประโยคเมื่อสักครู่ ประโยคนี้ถ้าครูบอกว่านักเรียนลองเปลี่ยนสิจากละเนี่ยให้ใช้แทน หาคำมาแทนคำว่าพวงกุญแจเนี่ยนักเรียนแก้ประโยคนี้ได้ไหม ได้เนาะก็เป็น เห็นพวงกุญแจของฉันไหม หา มันเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เห็นนะ ข้างหลังไม่ต้องเติมมันก็ได้ถ้าจะแทนนะแทนมันแค่หลังคำว่าหาก็พอนะจ๊ะก็ครบแล้วเนาะทั้งการเชื่อมการซ้ำการละแล้วก็การแทนอ่ะทีนี้ กลุ่มประโยคบางกลุ่มอย่างเมื่อสักครู่ที่ยกตัวอย่างเนี่ยเราใช้วิธีร้อยเรียงเนี่ยเพียงแค่วิธีเดียว คือถ้าไม่ใช้เชื่อมก็ใช้ซ้ำไม่ใช้ซ้ำก็ใช้ละไม่ใช้ละก็ใช้แทน แต่กลุ่มประโยคบางกลุ่มนักเรียนเราใช้วิธีต่างๆผสมผสานกัน เวลาที่เราเขียนกลุ่มประโยคยาวๆเป็นข้อความเนี่ยเรามักที่จะใช้วิธีที่หลากหลายผสมกันนักเรียนลองดู กลุ่มประโยคนี้ข้อความนี้ลองดู พระสารประเสริฐเป็นผู้ที่มีความสามารถ ในการใช้ถ้อยคำ มีความรอบรู้ภาษาไทย ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต เป็นอย่างดี และยังรู้ภาษาสิงหลอีกด้วย เมื่อท่านไม่เห็นด้วยกับใครในเรื่องใดแล้วท่านจะโต้แย้งอย่างหัวชนกำแพงทีเดียว นักเรียนเห็นไหม อ่านผิวเผินเนี่ย คือเราเข้าใจนะแต่ถ้าถามว่าเราใช้วิธีร้อยเรียงผู้เขียนเนี่ยใช้วิธีร้อยเรียงอย่างไรบ้างเนี่ยบางทีเรา อ่านไปผ่านๆเราก็งงเหมือนกันนะตกลงมันมีกี่วิธีใช่ไหมเรามาค่อยๆดูวิธีแรกคือวิธีอะไรนะ เชื่อมใช่ไหมการเชื่อมนักเรียนว่าข้อความนี้มีการเชื่อมไหม มีไหม มี อยู่ตรงไหนเห็นไหม ข้อความนี้ มีคำที่ใช้เชื่อมก็คือคำว่าแล้ว นะเป็นสันธานแล้วก็มีสันธานวลีคือเมื่อละละละแล้วเห็นไหม ทันนะ พระสารประเสริฐเป็นผู้ที่มีความสามารถในการใช้ถ้อยคำ มีความรอบรู้ภาษาไทยภาษาบาลีภาษาสันสกฤตเป็นอย่างดี และมาเชื่อมแล้วยังรู้ภาษาสิงหลอีกด้วย เมื่อเชื่อมอีกแล้วท่านไม่เห็นด้วยกับใครในเรื่องใดแล้วท่านจะโต้แย้งอย่างหัวชนกำแพงทีเดียวเห็นไหมเนี่ยมีการเชื่อมเรียบร้อยการซ้ำมีไหม น่าจะเห็นชัดกว่าใช่ไหมการซ้ำมีแน่ๆเอาดูซิผู้เขียนซ้ำคำว่าอะไรเห็นไหม เมื่อท่านไม่เห็นด้วยกับใครในเรื่องใดแล้ว ท่านจะโต้แย้งอย่างหัวชนกำแพงทีเดียว เห็นไหม ท่านตรงนี้ ซ้ำถูกไหมแต่ทีนี้ ในขณะที่มันซ้ำเนี่ยมันก็มีอีกมันก็ถือเป็นอีกอีกกลวิธีหนึ่งอะ ก็คือการ แทนใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดเราดูเรื่องการซ้ำก่อนนะมีซ้ำคำว่าท่านตรงนี้ชัดเจนนะจ๊ะการละมีไหมก่อนไปดูแทนเดี๋ยวดูละก่อนมีเหมือนกัน มองออกไหม นี่ ละตั้งสามคำมองออกไหม พระสารประเสริฐเป็นผู้ที่มีความสามารถในการใช้ถ้อยคำมีความรอบรู้ภาษาไทย ภาษาบาลีภาษาสันสกฤต นักเรียนเห็นไหม มีความรอบรู้อยู่ๆโผล่มามีความรอบรู้ ประธานของประโยคหายไปไหน ผู้เขียนละไว้แล้วประธานของประโยคคือใคร ก็พระสารประเสริฐนั่นแหละเห็นไหมอ่ะ เป็นอย่างดีแล้วนะและยังรู้ภาษาสิงหลอีกด้วยเอาอีกแล้วประธานหายอีกแล้วคือใคร พระสารประเสริฐเช่นกันเห็นไหมนะเมื่อท่านไม่เห็นด้วยกับใครในเรื่องใดแล้ว ท่านจะโต้แย้งอย่างหัวชนกำแพงทีเดียว โต้แย้งใคร ถูกไหมละไว้นะว่าโต้แย้งใครแล้วใคร พระสารประเสริฐไม่ใช่ไม่ใช่พระสารประเสริฐแล้วท่านโต้แย้งใคร ก็คือใครนั่นแหละเห็นไหมท่านไม่เห็นด้วยกับใคร ในเรื่องใดแล้วท่านจะโต้แย้งกับคนนั้นน่ะคนคนนั้นน่ะอย่างหัวชนกำแพง นะนี่ก็คือการละ นะจ๊ะ อ่ะสุดท้ายก็คือการแทนเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่เราเห็นไปแล้วก็คือท่านกับท่านตรงนี้ ผู้เขียนเนี่ยเลือกใช้คำว่าท่านแทนพระนามของพระสารประเสริฐเห็นไหมจ๊ะแทนชื่อของท่านนะ ก็เลือกใช้คำว่าท่านแทนแล้วเราจะเห็นว่าผู้เขียนเนี่ยเอ่ยพระสารประเสริฐเนี่ยแค่ครั้งเดียวใช่ไหมที่เหลือก็ใช้คำว่าท่านแทนนะจ๊ะเอาล่ะ การร้อยเรียงกลุ่มประโยค เราได้รู้แล้วว่ามีสี่วิธีหลักๆคือมีการเชื่อม มีการซ้ำมีการละและมีการแทนนะอ่ะทีนี้มีกิจกรรมเล็กๆเหมือนเดิมมาให้ทำลองดูไม่ยากนะจ๊ะ ครูมีข้อความมาให้นักเรียนสามข้อความ นักเรียนลองวิเคราะห์ดูซิว่ากลุ่มประโยคเหล่านี้ ใช้การเชื่อม การซ้ำ การละ หรือว่าการแทนประโยคแรก คนส่วนใหญ่ละเลยอาหารมื้อเช้า ซึ่งเป็นอาหารมื้อสำคัญ สาเหตุอาจเป็นเพราะต้องออกจากบ้านแต่เช้าเพราะการจราจรติดขัด จนไม่มีเวลารับประทาน บางคนไม่หิวเพราะยังเช้าเกินไปบางคนเอาเวลานอนต่อดีกว่าลุกขึ้นมารับประทานอาหารเช้า บางคนก็กลัวว่าถ้ารับประทานอาหารเช้าแล้วจะอ้วน สรุปเราต้องกินอาหารมื้อเช้านะ มีวรรณคดีไทยหลายเล่มที่นำเรื่องราวมาจากวรรณคดีไทยรุ่นก่อน ที่แต่งไว้แล้วมาผูกเป็นเรื่องใหม่ขึ้นอีก โดยดัดแปลงเนื้อความทั้งหมดบ้าง ตัดเพียงบางตอนบ้าง บางทีก็คงเรื่องไว้ทั้งหมด เพียงแต่ใช้แบบแผนคำประพันธ์ให้แปลกออกไปเท่านั้น สุดท้ายจ้ะ ลอกลายปัก ตามขนาดที่ให้มาลงบนผ้า ให้มีลักษณะตามแบบ ขึงสะดึงบนผ้า ช่วงลายปักให้ตึง ลงมือปัก ด้วยวิธีปักรังดุม ใช้กรรไกรฉลุผ้าส่วนที่ไม่ต้องการออกนะไม่ยากเลยเราลองวิเคราะห์ดูซิว่าแต่ละข้อความเนี่ยใช้วิธีการซ้ำการเชื่อมการละหรือการแทนอย่างไรบ้างนะจ๊ะอ่ะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีร้อยเรียงประโยคไปแล้วเนาะแล้วเจอกันครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีจ้ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน